พึ่งคนตัวใหญ่ พวกนี้เป็นพี่ใหญ่ ๆ ที่เราจะมีโอกาสที่จะได้ใช้ทั้งนั้น ก่อนจะตอบคำถามขอถาม ผู้ชมก่อน
ได้เลยค่ะ
ใครกินข้าวกล้องบ้างครับ ยกมือหน่อยครับ ผมเห็นทุกท่านนะผมอยู่ข้างบนผมเห็นโอเคครับ ใครรู้จักน้ำมันรำข้าวบ้างครับ ยกมือขึ้นครับ ใครใช้น้ำมันรำข้าวอยู่ที่บ้านบ้างครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ นี่ก็คือเป็นสาเหตุที่ผมส่งออก 90% แล้วก็อยู่ในเมืองไทยประมาณ 10% อาจจะเป็นยี่ห้อที่อาจจะไม่คุ้นเคยมากเท่าไหร่นัก
ค่ะ
เพราะว่าเราจะส่งออกไป 15 ประเทศทั่วโลก
อืม
สำหรับกลุ่มคนที่ต้องการน้ำมันเกรดพรีเมียม ต้องการคนที่รักสุขภาพ
ค่ะ
ต้องการน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพ สังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ในประเทศไทยเนี่ยก็เชื่อว่าท่านที่ไม่เคยยกว่าไม่เคยกินน้ำมันรำข้าวเนี่ยท่านต้องเคยกิน เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารในประเทศไทย 70 ร้านทั่วประเทศ เป็นมันฝรั่งกรอบเบอร์หนึ่งของประเทศไทย หรือว่าเป็นฟาสต์ฟู้ดเบอร์หนึ่งของประเทศไทย ผมจดสัญญากับเขาว่าผมเอาชื่อเขามาเอ่ยไม่ได้ ก็เลยไม่พูดชื่อ แต่ว่าคิดว่าเป็นส่วนประกอบในการทำอาหารที่พวกท่านต้องเคยได้รับประทานอยู่แล้ว อย่างนี้ต้องเท้าความแล้วครับ เพราะว่าคนไทยไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับข้าวเท่าไหร่นี่
ค่ะ ค่ะ
คือข้าวเปลือก ก่อนที่จะไปเป็นข้าวสวยเนี่ยก็คือข้าวเปลือกเราไปเอามาจากชาวนามาที่โรงสีถูกไหมฮะโรงสีก็กระเทาะเปลือกออกไอ้เปลือกที่ออกมาเนี่ยก็เรียกแกลบ แกลบก็เอามาทำประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเสร็จแล้วมันออกมาเป็นข้าวกล้องอย่างที่ผมถามข้าวกล้องสีน้ำตาลถูกไหมฮะ ข้าวขาวสีขาวถูกไหมฮะ
ค่ะ
เวลาขัดสีเนี่ยคือเขาเรียก polishing ขัดสีเนี่ยไอ้ผงที่จากสีน้ำตาลที่มันลงมาไอ้ตรงนั้นน่ะเขาเรียกรำข้าว สมัยก่อนคนไทย 20 ปีที่แล้วทำอยู่ 3 อย่างถมที่ ทำปุ๋ย เลี้ยงหมู แต่น้ำมันรำข้าวเนี่ยเป็นน้ำมันของที่มีจุดกำเนิดมาจากญี่ปุ่น ชนชาติที่รักข้าวไม่แพ้คนไทย แล้วก็รักสุขภาพมากๆ เมื่อ 120 ปีที่แล้ว ก็บอกในรำข้าวที่คุณเอาไปทิ้งเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก เป็นวิตามินที่สูงมาก เพราะฉะนั้นก็ถึงได้เอามาสกัดเป็นน้ำมันรำข้าว คราวนี้ตอนนี้ถ้าเกิดใครไปญี่ปุ่นช่วงนี้ไม่มีพื้นที่ปลูกข้าวอีกต่อไปแล้ว
อืมใช่
เขามีความรู้แต่ไม่มีวัตถุดิบ
ที่แพง ค่ะ อืม
ประเทศไทยมีความดิบ แต่ไม่มีความรู้
ค่ะ
นั่นก็คือสาเหตุที่บริษัทเราเกิดขึ้นที่ผมถือหุ้นอยู่ 73% แล้วก็ น้ำมันรำข้าวเบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นถืออยู่ 27% รวมกันเป็นบริษัทเรา เพราะฉะนั้นเรามีวัตถุดิบ
อืม
อยู่ที่สิงห์บุรี สิงห์บุรีก็คือว่าพอกรุงเทพอ่างทอง สิงห์บุรี สุพรรณ พิษณุโลก นครสวรรค์ พิจิตร สุโขทัย คือแหล่งข้าวของไทยทั้งนั้นเลย คืออย่างที่ท่านอภิรักษ์พูดนะก็คือว่าแหล่งปลูกข้าวริมแม่น้ำเจ้าพระยาของประเทศไทยที่ทำให้เกิดวัตถุดิบขึ้นมา
ค่ะ
ข้าวหนึ่งไร่ ได้น้ำมันรำข้าวแค่3 ขวด
อืม
พอเขาสีข้าวเสร็จสมมติท่านไปลงสีนะฮะพี่ไปลงสีให้ผมนะนี่นะ ที่สีเสร็จเนี่ยลำต้องมาถึงโรงงานผมเนี่ย400,000 กิโลต่อวันภายใน24ชั่วโมง ถ้า25ชั่วโมงผมตีกลับผมไม่รับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าผมไม่รับเพราะผมไม่ชอบพี่นะผมไม่รับเพราะว่ามันเกิดกลิ่นหืนแล้วอ่ะ มันเป็นวัตถุดิบที่ไม่ดีแล้วอ่ะแล้วผมไปสัญญากับผู้บริโภคที่เมืองนอกไว้ว่า ต้องสดใหม่ภายใน24ชั่วโมง